สวัสดีจ้า สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า เพิ่มเพิ่ม สวัสดีจ้า สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เอาข้าวต้มมาให้น้องช้างนะคะ ขอขอบพระคุณคุณแม่สมพิษนะคะ ที่ท่าน สั่งข้าวต้มให้น้องช้าง แล้วก็ โอ้โหนะคะ คุณแม่ขอบพระคุณของขวัญนะคะ
คุณแม่ศรีตะวัน
คุณแม่ปิยวันนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเปิดสิคะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
เปิดสิพ่ออะไร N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 
เป็นวิตามินซีนะครับ
โอ้ วิตามินซีนะคะ ให้น้องเพิ่มพูน
กับแม่ทองคูณ
ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยจ้า เอาวางไว้แล้วก็เอาเอาให้ช้างเลยพ่อ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกท่านจ้านะคะ
ไพบุญ
กล้าให้ไหม
ไม่เป็นไร
เอ้โห ราทีระทึกเกิดขึ้นหรือเปล่า สวัสดีจ้านะคะ สวัสดีคุณแม่แอลนะคะ เอาเอาป้อนเลยพ่อ ให้ทุกเชือกเลยนะคะ
ใช่ไหม
เจ๊ไพ
เราดีกันนะ
เราดีกันนะเจ๊ เจ๊ไพพ่อควานบอกว่าเราดีกันนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า จ้า เดี๋ยว เดี๋ยวยังไง ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่เนาะค่ะ ยังบันไดนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวเรือนหอหลังน้อยให้แม่ๆดูนะคะ นี่เสร็จแล้ว แต่ก็ยังไม่บันไดยังไม่ได้ออกนะคะ
ยังเหลือไฟยังเหลือไฟฟ้าลงอีก บันไดไฟฟ้า
<laughs> บันไดยังไม่ <laughs> ระวังเจภัยหายจากโบกเด้อพ่อ <laughs> จ้านะคะ แป๊บหนึ่งเนาะค่ะคุณแม่ เอานะคะ พ่อแบ่งแบ่งมาทุกเชือกเลยพอแล้วเจ๊ภัยไว้ให้เชือกเชือก
เราดีกันนะ
<laughs> รักกันดีกันเด้อเจ๊ภัยเด้อ <coughs> ใช้เพิ่ม ใช้เพิ่มแม่แม่สวัสดีค่ะ เอาให้กินเลยพ่อให้กินเลยสวัสดีแม่แม่น้อย เสาบังชายเพิ่มหมดเลยค่ะพี่น้อง อุ้ยชายเพิ่มอยากกินปอกให้ลูกไส้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อปอกให้ลูกเดี๋ยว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 
ดูร้อนเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆท่านจ้า เอออยากกินอยากกินเพิ่มอยากกินอยากกินอยากกินใหญ่เลย ก็ขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ขอให้คุณ แม่ สมพิษอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายนะคะพ่อเอาไปให้ทางนู้นด้วยพ่อ
ใช้เพิ่มจิตใจด้วยนะ
จะเพิ่มติดใจปอกให้กินอีกให้หนูกินน้อยให้หนูกินน้อยแม่หนูกินน้อยโอ้ยเพิ่นละมักหลายเนาะค่ะเนาะ ข้าวต้มนะคะสร้างนี่ชอบกินมากๆเลย
อันนี้เป็นบำรุงน้ำนมนะแม่
คุณนายมถ่ายตอนให้น้องมงคลดูด้วยนะคะ
เฮ้ย ใส่เพิ่มโอ้ใช้เพิ่มกินจริงๆด้วย
จ้านะคะ คุณนายมถ่ายตอนน้องมงคลดูด้วยนะคะ
อ่ะไป
น้องมงคลอยู่ไหนเนาะค่ะคุณแม่จันทิพย์ค่ะ กินทุกวันนะคะคุณแม่เนาะกินกล้วยทุกวันเลยนะคะใจเพิ่ม เอาให้ทุกเชือกเลยเด้อพ่อ พ่อให้เจล่ำเน่เจล่ำ ให้เจลำกินด้วย โอ้เสพใหญ่เลยนะไหนลูกสาวดิ ลูกสาว โอ้ยเป็นของชอบของมัก ให้บัวด้วยพ่อพอแล้วคนละนิดคนละหน่อยเดี๋ยวจะไม่พอกัน อันนี้มีช้างหลายเชือกมานะคะ ให้กินคนละนิดโอ้โหโอ้โหโอ้โห ลำพูน ลำพูนอยากกินอีก
รุ่นการหน่อย
ลำพูนอยากกินอีกลำพูนอยากกินอีก เออสามตัวโรยญาติกันกินข้าวต้มเด้อพี่น้อง น้องมงคลแม่ทองกวาวอ๋อนะคะจ้าจ้า ให้กินทุกเชือกเลยนะคะคุณแม่นะคะเอาไว้ให้น้องมงคลด้วยนะคะแม่แม่ควานขออภัยเด้อค่ะไม่รู้จักชื่อน้องเนาะค่ะเนาะ
น้ำมันคนใหญ่
นี่ไงน้องมงคล โอ้สามตัวโรยเพิ่นมักแห้งข้าวต้ม
ตัวรอยข้าวต้มข้าวต้มข้าวต้มบ้านนายมบ่
สามตัวโรงมักข้าวต้ม ข้าวต้มบ้านนายมนะคะ อร่อยมากหอมหวานหวาน ข้าวใหม่ได้นี่
เขาไหมเขาข้าวกำลังต่างบ่
อืม ข้าวกำลัง
น้ำท่วมไหม
เออไม่ท่วมไม่ท่วม เอาไว้ให้น้องแน่เอาไว้ให้น้อง
นะครับผมจะพาไปเกี่ยวเขาว่าไผ่พี่
มงคลในเด้อพี่พี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ใช่ไหม
ไหนจะได้ทำไง อ๋อ
<laughs> ณจังงังใส่เลยพอควัน <laughs> เชิญใจเฮ็ดใส่พอควันณจังงังเด้อ
แพทย์
นี่ไว้ให้น้องมงคลน้ำแน่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวได้เลย
เอาข้าวต้มไปให้น้องมงคลแน่
จ้าจ้า
เอาพอ
ครับผม
พอแล้วพอแล้วนะคะ ให้ให้ทุกๆเชือกโอ้ น้องบัวน้องบัวเสพหลาย น้องบัวเสพหลาย โอ้ยอยากกินอีกอยากกินอีกอยากกินอีก นี่นะคะน้องมงคลนู่นอยู่สองเชือกอยู่ทางนู้นพ่อนี่ สองเชือกทางนี้
แต่มงคลตัวไหน
นู่นนี่ด้วยให้กินตัวนี้ด้วยได้กินทุกเชือกเลยนะคะวันนี้ดีมากๆเลยมีช้างหลายเชือกน้องช้างได้กินทุกๆเชือกเนาะค่ะ เชือกละห้าหกมัดนะคะก็ยังดีนะคะเพราะว่าช้างหลายเชือกมาก
ไปนุชต่อ
เออแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน เพิ่นหมักหลายโอ้ยข้าวต้มน้องช้างนี่ชอบมากๆเลยนะคะพี่น้อง
อยู่ใกล้บ้านแล้วไง
เพราะว่าเป็นข้าวใหม่นะคะ เราห่อใส่กล้วยใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ ห่อเอาไปต้มนี่หอมใบตองแล้วก็หอมข้าวนะคะหอมข้าวเหนียวใหม่นะคะคุณแม่เนาะ นี่โอ้โหอยากกินข้าวต้มเอ้ยเพิ่นดีใจหลาย นานๆครั้งนะคะน้องช้างจะได้กินข้าวต้มสักทีนะคะ พอควานไว้ให้ ทางนี้ด้วยนะเหลือสองเชือกนะเหลือสองเชือก
ไปฟังนู้นไปฟังนู้น เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำใส่เลยอุ้ย
จะมาลงนะจะงานกันจังเลย
หวง หวงข้าวต้มเด้อุ้ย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 เฮ็ดใส่พ่อควานเลยทองกวาว ทองกวาวทำใส่พ่อควานเลย
นี่ป้อมแปม
เออป้อมแปม โอ้ยน้องสร้างมากหลายข้าวต้ม นู่นทางนู้นด้วยบุญคลอง ให้กินทุกเชือกนะพ่อเชือกละห้าหกมัดก็ยังดี
นี่มาบุกรอง
ก็นะคะคุณแม่ท่านใดอยากสั่งเนาะค่ะคุณแม่จันทิพย์นะคะครบ หนึ่งพัน คะแนนนะคะแม่ควานก็จะต้ม จะต้มเพราะว่าเราต้องใช้เวลาต้มนานมากๆเนาะค่ะระยะ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะถึงจะสุก
หมดแล้วครับ
ก็คุณแม่ท่านใด บางท่านก็สองร้อยคะแนนสามร้อยคะแนนเราสะสมไว้จนครบ หนึ่งพัน คะแนนนะคะถึงจะได้ต้มเนาะค่ะคุณแม่ นะคะ ถ้าถ้าจะสั่งก็เดี๋ยวแม่ควานขายผลไม้นะคะคุณแม่ก็เข้ามาสั่งช่วงแม่ควานขายผลไม้ได้นะคะ สะสมไว้ จนครบ หนึ่งพัน คะแนนนะคะถึงจะได้ต้มถ้าต้มทีละนิดทีละหน่อยก็ ต้มยากเนาะจ้ะเนาะ ได้กินแล้วนะคะสามตัวร้อยเมื่อกี้นี้ได้กินแล้วนะคะ คุณแม่นะคะเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุกับคุณแม่คุณแม่สมพิษนะคะท่านสั่งข้าวต้มให้น้องช้าง น้องช้างได้กินข้าวต้มนี่ดีใจมากเลย นานๆครั้งนะคะถึงจะได้กินเอ๊ะเอ๊ะ โอ้โหเสียงดัง นี่น้องบัวนะคะ นี่นี่เมื่อกี้สามตัวร้อยกินแล้วนะคะพี่น้อง
เกินนี่
อืมกินแล้ว
จะไปโรงพยาบาลเพชรบุรีหรือเปล่าหรืออาจจะไป
เอ้ยนี่อึ่งเฝ้าอึ่งเฝ้าแก้มป่องแซ่บบ่กินข้าวต้มแซ่บบ่ล่ะ
มันเลื้อม
อร่อยไหมจ้าอร่อยไหมลูก ไหนถ้าอร่อยทำยกมือสิยกมือสิเอออร่อยอร่อย ยกมือใส่ ยกมือขอบคุณคุณแม่ ดูชายเพิ่ม ไหนชายเพิ่มชายเพิ่มก็ได้กินเด้อครับเมื่อกี้นะคะคุณแม่ชายเพิ่มได้กิน ได้กินนิดนึง ถ้ากินเยอะไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นช้างน้อย เวลากินเยอะ แล้วจะถ่ายยากจะอืดเนาะค่ะ ไม่เหมือนช้างโตนะคะ เพิ่มครับ เพิ่มเพิ่มครับ ขอบคุณคุณแม่ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจสาวน้อยมาโรงพยาบาลแล้วเป็นยังไงบ้างเมื่อเช้าเห็นอาการน่าเป็นห่วงมาก อ๋อสาวน้อยนะคะนี่ได้ยินน้องเสือบอกว่าเมื่อกี้นี่บอกว่า จะเอามาโรงพยาบาลยังไม่ถึงโรงพยาบาลเด้อค่ะ ยังไม่ถึงกำลังจะเอามาบ่ได้ยินพูดเมื่อกี้นะคะ แม่ควานก็เพิ่งมาจากบ้านตะมุงเนาะค่ะเพราะว่ายายของแม่ควานไม่สบายนะคะ ถ่ายท้อง คุณยายนะคะพี่สาวของ พี่สาวของพ่อ ของพ่อแม่ควาน ก็เลยให้ท่านได้ทานยาก่อนก็ดูแลท่านก่อนเนาะเพิ่งมานะคะเพิ่งเอาข้าวต้มมาส่งน้องช้าง จ้าเนาะค่ะขอขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านเนาะค่ะ โอ้แม่ควาน จะขออนุญาตปิดไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแม่แม่ นะคะแล้วก็ เดี๋ยวไลฟ์หน้าเจอกันใหม่เนาะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ครอบครัวน้องเพิ่มพูน Channel แน่เด้อจ้าสวัสดีจ้า